สวัสดีค่ะ วันนี้มีแก้วแคระมานำเสนอนะคะ แก้วแคระมหามงคล อันนี้ออกดอกเป็นสีขาวมีกลิ่นหอมนะคะ กระถางคุมโทนสุดๆ สีชมพู แถมตัวปักฟลามิงโก้แล้วก็มีดินเผาไว้ให้ด้วยนะคะ ทั้งชุดอย่างนี้ชุดละ200ค่ะ ชุดละ200ค่าส่ง80นะคะ มีสีชมพู อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้า แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเขียว อันนี้สวยนะ อันนี้คุมโทนมากค่ะ แล้วก็มีกระถางสีส้มนะคะ อันนี้โรยเป็นหินนะคะ แล้วก็มีนกแก้ว คุมโทนสุดๆเลยค่ะ กระถางละ200นะคะ และค่าส่ง80บาทค่ะ ได้ยกเซตอย่างนี้เลยนะคะ นี่ กระถาง6นิ้วนะคะ นี่ สวยๆไปเลยค่ะ ใครรับทักมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook พิชชา พรรณไม้นะคะ แฟนเพจนะคะ เพิ่งเปิดเพจนะคะ อาจจะมีคนติดตามน้อยหน่อยนะ พิชชา พรรณไม้ค่ะ หรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ 084-131-8870 ค่ะ แล้วก็เป็น Line ID ด้วยนะคะ ก็ 084-131-8870 สนใจทักมาได้นะคะ สอบถามได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่ากัน สวยๆเลยค่ะพี่ ออกดอกนะคะ บางต้นเริ่มมีกิ่งติดดอกแล้วนะ สีชมพู สีฟ้า สีเขียว แล้วก็กระถางสีส้มนะคะ ขอบคุณมากค่ะ